ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็จะมาต่อกับตอนพิเศษที่เหลือ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว ดูคลิปนี้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูเนื้อหาก่อนหน้านี้แล้วล่ะก็มีช่องหนึ่งทำไว้แล้ว ก็ไปหาดูกันได้เลยนะครับ ช่องนี้มันทำไว้ดีซะด้วยสิ และก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้กัน ผมอยากจะสอบถามท่านผู้ชม ถ้าผมทำคลิปแนวอื่นท่านผู้ชมจะดูกันไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นสปอยอนิเมะธรรมดา หรือไม่ก็พวกประวัติตัวละครอะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการยืดเยื้อไปกว่านี้ เรื่องราวหลังจบชมรมวอลเลย์บอลหญิงจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็มารับชมกันครับ หลังจากจบเรื่องชมรมวอลเลย์บอลหญิง ภาพก็จะตัดมาที่ร้านเหล้าเล็กๆแห่งหนึ่ง ก็ได้มีลูกค้าขาประจำที่มีชื่อว่าฮีโร่แถมฮีโร่ยังดูสนิทกับลูกเจ้าของร้านอีกด้วย ที่เธอมีชื่อว่านานา
ヒロ兄、いらっしゃい。
แต่คุณแม่ก็จะขายของอย่างเดียวเลย วันนี้ดูเน่ๆนะ เอาเบียร์หน่อยไหม จริงๆผมคิดว่าถ้ามันไม่อยากดื่มมันคงไม่มาร้านนี้หรอก แต่ฮีโร่ก็บอกว่าเอานิดเดียวเพราะพรุ่งนี้มีงานต้องทำ คุณเจ้าของร้านก็ถามด้วยความเป็นห่วง เรื่องงานอีเวนท์ที่จะทำสินค้าราบรื่นดีไหม จริงๆก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรหรอก เพราะว่าฮีโร่มีเวลาเตรียมตัวน้อย แล้วเจ้าภาพคนจัดงานดูเหมือนว่าอยากจะได้นานาจังไปทำงานด้วยละมั้ง นานาจังก็บอกว่าไม่ไหวหรอก ไปยืนต่อหน้าคนเยอะๆแบบนั้นน่าอายจะตายไป ฮีโร่มันก็พยายามโน้มน้าวใจเธอใหญ่เลยนะ ตัวคุณแม่นานาเองก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่กลับดูสนใจซะด้วยซ้ำคุณแม่เองก็ช่วยฮีโร่พูดอีกแรง ก็ดีไปเลยไม่ใช่หรอ ลองรับงานอื่นดูบ้างสิ บางทีตัวคุณแม่เองก็อาจจะเคยรับหลายงานก็ได้นะ แถมตัวละครคุณแม่ก็ดูออกจะเซ็กซี่ซะด้วยสิ การที่นานาจะไปช่วยงานฮีโร่ก็มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือทำตามคำขอของเธอหนึ่งอย่าง และภาพก็จะตัดไปณวันที่จะต้องออกงาน ฮีโร่ก็แนะนำตัวนานาให้กับประธาน และงานที่นานาจะต้องทำในวันนี้ก็คือจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้า ฮีโร่ก็จะขอตัวไปเช็คไซส์เสื้อผ้าซะหน่อย หลังจากที่นานาออกจากห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ประธานก็เข้ามาคุยกับฮีโร่ นายไปหามาจากที่ไหนน่ะ งานดีไปเลยไม่ใช่หรือไง ต้องถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกซะแล้ว ตัดภาพมาที่นานา ถ้าเธอทำงานนี้สำเร็จแล้วล่ะก็ เธอก็จะขอฮีโร่ไปเดทด้วยกัน และชุดที่เธอต้องใส่นานก็คือชุดน้องวัว ซึ่งผมขึ้นภาพไม่ได้แน่นอน ขนาดชุดยังปิดไม่มิดเลย แถมชุดมันยังเล็กไปสำหรับเธออีก เหมือนเอาชุดประถมให้สาวมหาลัยใส่อะไรอย่างนั้น ถ้าชุดนี้มีกระดุมก็คงจะขาดไปแล้ว ฮีโร่มันก็ตกใจเลยนะ เพราะว่าฮีโร่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะต้องใส่ชุดแบบนี้ เพราะเห็นว่านี่มันเป็นงานสำหรับทุกเพศทุกวัยในย่านการค้า ถ้าใส่ชุดนี้ออกงานแล้วล่ะก็ เด็กน้อยคงจะตั้งตางาดกันเป็นแถว แต่ประธานจะสนทำไมกัน ก็ชุดมันน่ารักนี่นาทันใดนั่นเองก็มีโทรศัพท์เข้ามาพอดี ประธานก็เลยชิ่งหนีไป ฮีโร่ก็เลยขอโทษกับนานาด้วยความสะเพร่าของตัวเองที่ไม่ได้เช็คดูก่อน เดี๋ยวไปหาชุดใหม่ให้ก็แล้วกัน ทันใดนั่นเองนานาก็เข้ามานั่งตักฮีโร่ด้วยชุดน้องวัวที่ว่าวิวแบบสุดๆ นานาก็เลยบอกว่าถ้างั้นแล้วล่ะก็ชุดนี้คงจะได้ใส่ให้พี่ฮีโร่ได้ดูคนเดียวแล้วล่ะสิ เป็นไงล่ะหนูน่ารักบ้างไหม นานาก็ถามไปโยกเยกไปโยกเยกมา ฮีโร่ก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยบอกน่ารักไปก่อน แต่ดูเหมือนบางส่วนจะไม่พอดีกับเธอสักเท่าไหร่ทำเอาสายตามองไปทางอื่นไม่ได้เลย นานาก็กลัวว่ามันจะใหญ่เกินฮีโร่จะไม่ชอบเอา ใหญ่ขนาดนี้ฮีโร่จะไม่ชอบได้อย่างไร ทันใดนั้นนานาก็มีบางสิ่งบางอย่างจะบอกกับฮีโร่ ตลอดที่ผ่านมาหนูรักพี่ฮีโร่นะ ฮีโร่เองก็รักนานะเช่นกันถึงที่ผ่านมาจะเก๊กทำเป็นไม่สนใจก็เถอะและเนื้อหาในตอนไปนี้ทั้งสองคนมันก็เริ่มละเลงรักกันท่านผู้ชมก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับถ้าใครหาตอนนี้ไม่เจอมันอยู่ช่วงหลังของตอนที่3นะครับพอประธานนั้นกลับมาแล้วก็เอาชุดมาเปลี่ยนให้เธอเหมือนกันแต่ชุดที่ประธานนั้นเอามากลับเป็นชุดที่โล่งโจ้งซะกว่าเดิมผ้าคีริ้วขาดขาดยังมีเนื้อผ้าเยอะกว่าชุดนี้อีกแต่ไม่เป็นไรเป็นอาหารตาของพวกเราแถมยังมีหูแมวอีกด้วยจะว่าไปแมวมันก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านี่นาเป็นการคอสเพลย์ที่สมจริงสุดๆและเรื่องราวของนานาสาวรับงานก็ได้จบลงในเพียงเท่านี้ต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของนักบอลและเชียร์ลีดเดอร์การแข่งขันนัดสุดท้ายในระดับเขตถ้าทีมไหนชนะแล้วล่ะก็ทีมนั้นก็จะได้ไประดับประเทศและเพื่อผู้จัดการอย่างรุ่นพี่ชินโนสุกะแต่เป้าหมายของพวกเราก็ไกลเกินกว่าที่จะเอื้อมถึงและพระเอกของตอนนี้มีชื่อว่าชูยะชูยะก็รู้สึกผิดหวังที่ทีมตัวเองแพ้ไม่ได้สักแต้มเลยกล่าวว่าจะโชว์เทพต่อหน้ารุ่นพี่ซะหน่อยแต่ดันมาแพ้ซะอีกทันใดนั่นเองรุ่นพี่ก็เข้ามาให้กำลังใจชูยะไอ้เพื่อนสองตัวที่เดินมาด้วยกันมันก็รู้งานก็เลยขอแยกตัวออกไปเพื่อที่รุ่นพี่จะได้ให้กำลังใจชูยะ จริงๆเพราะก่อนหน้านี้ชูยะเคยให้สัญญาว่าจะไปต่างประเทศให้ได้เลย แต่นี่พี่แกเล่นแพ้ 3-0 เลยนะหลังจากที่ชูยะส่งรุ่นพี่ถึงหน้าบ้านแล้วในระหว่างที่ชูยะกำลังขอตัวกลับบ้านนานรุ่นพี่ก็เลยพูดคำที่มีความหมายลึกซึ้งขึ้นมาวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านสักคนถ้าไม่ว่าอะไรก็เข้ามาก่อนได้นะพูดกันขนาดนี้แล้วชายใดจะกล้าปฏิเสธกันเล่า ที่รุ่นพี่แสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาก็เพราะว่าเธอนานทำตามแบบเดียวกับหนังสือเลยเธอคิดว่าถ้าทำแบบนี้ชูยะจะต้องดีใจแน่ๆเลยจริงๆในส่วนนี้เธอก็คิดถูกแล้วล่ะนะพอเธอตัดสินใจได้แล้วเธอก็เข้าไปจูบชูยะพอชูยะถามว่าทำไมเธอทำแบบนี้ที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธอกำลังให้กำลังใจชูยะอยู่ยังไงล่ะผมคิดว่าเธอน่าจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการให้กำลังใจแฟนมานะถึงชูยะจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนี่เป็นรางวัลส่วนของความพยายามและรุ่นพี่ก็ทำตามคำแนะนำในหนังสือทั้งหมดเลยนะ หลังจากที่ทั้งสองคนนัวเนียกันไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็เผลอไปโดนถุงกระเป๋าจึงทำให้เห็นของข้างในออกมาจึงทำให้ชูยะเห็นหนังสือเล่มนั้นรุ่นพี่ก็เลยแก้ตัวไปว่ามันเป็นของเพื่อนในชมรมเชียร์ลีดเดอร์ต่างหากเธอให้ฉันยืมมาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่ของฉันหรอกนะแต่สิ่งที่ชูยะนั้นสนใจกลับเป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์ต่างหากก็เลยขอให้รุ่นพี่นานใส่ชุดนี้ให้ดูหน่อยแต่พอเธอสวมชุดนี้ดูแล้วกลับทำให้ดูลามกขึ้นไปอีกและก็เช่นเคยเนื้อหาในต่อไปนี้ท่านผู้ชมก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับก่อนที่ชูยะน่าจะกลับบ้านของตัวเองก็ให้คำมั่นสัญญาอีกครั้งว่าปีหน้าจะต้องชนะให้ได้เลยยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับรุ่นพี่เองก็จะรอเช่นกันพอชูยะนั้นกลับไปแล้วเธอก็ดีใจที่ชูยะนั้นรู้สึกดีกับเธอเหมือนกันต้องขอบคุณเพื่อนของเธอจริงๆที่ให้ยืมหนังสือเล่มนี้ต้องซักชุดคืนซะด้วยสิแต่ทำไมกันชุดมันถึงยืดได้ขนาดนี้และเรื่องราวของรุ่นพี่ชิโนสุกะก็ได้จบลงเรื่องราวต่อไปก็จะเกี่ยวกับคู่ที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเปิดเรื่องมาโนโซมิที่เป็นนางเอกของตอนนี้ กำลังกลุ้มใจกับการเลือกชุดว่ายน้ำเพราะว่ารุ่นพี่ที่เป็นแฟนของเธอชวนไปทะเลด้วยกันทันใดนั่นเองรุ่นพี่ก็เจอตัวที่เหมาะกับโนโซมิแล้วแต่สิ่งที่รุ่นพี่นั้นเลือกมาปิดโนโซมิไม่มิดสักอย่างถึงโนโซมิไม่อยากได้ยังไงรุ่นพี่ก็ซื้อให้เป็นของขวัญแล้วทำเอาเราเห็นโนโซมิพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วสิในระหว่างที่โนโซมิกำลังเดินง้อนอยู่นั้นรุ่นพี่ก็เจอร้านคาราโอเกะก็เลยดึงเธอเข้าไปด้วยกันพอทั้งสองคนสั่งอาหารทั้งหมดแล้วโนโซมิก็ถามรุ่นพี่ว่าอยากร้องเพลงอะไรอย่างนั้นเหรอเรื่องนั้นจะสนทำไมกันไม่ได้ชวนมาร้องเพลงสักหน่อยรุ่นพี่ก็เลยโน้มน้าวให้โนโซมิใส่ชุดว่ายน้ำให้ดูหน่อยผมนี่เข้าใจแหละทั้งหมดนี้มันเป็นแผนของไอ้หมอนี่นี่เองพอได้ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชวนเข้าร้านคาราโอเกะทันทีเลยนะไอ้หมอนี่มันร้ายกาจจริงๆเนื้อหาและต่อไปนี้ท่านผู้ชมก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับพอถึงช่วงเวลาเช็คบิลรุ่นพี่ก็ตังค์ไม่พอจนต้องยืมโนโซมิอีกพอได้ทำกิจกรรมนอกสถานที่แบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันคราวหน้าเราจะไปทำที่ไหนกันดีล่ะโนโซมิก็ตกใจเลยนะยังมีข้างหน้าอีกเหรอคราวหน้าลองใส่ชุดพยาบาลไหม
嫌です。
หรือจะ bunny girl ดีถ้างั้นแล้วล่ะก็ชุดแต่งงานเป็นไงล่ะตอนแรกเธอก็เผลอหลุดปากไปบอกว่าไม่ยังไงล่ะแต่พอมาคิดอีกทีอาจจะช่วยประหยัดเงินก็ได้นะเป็นการขอแต่งงานที่แยบยลแบบสุดๆไอหมอนี่มันไม่เพลาลงเลยจริงๆและเรื่องราวของคู่บ่าวสาวก็ได้จบลงในเพียงเท่านี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกกันนะครับตอนนี้ผมก็สร้างเพจใหม่เรียบร้อยแล้วใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการ
絶対着ません。だから着ない。
hentai anime ผมก็จะลงไว้ที่เพจนะครับผมก็ทิ้งลิงก์กับชื่อเรื่องนี้ไว้ที่ description แล้วก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ถ้าไม่ชอบแล้วล่ะก็ไปตามเพื่อนมาด่าผมได้เลยและคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนั้นผมเลสิแปก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ